มาที่สาวอุดรธานีคนนี้กันบ้างครับ เธอก็เจอพิษโควิด สิบเก้า เหมือนกันคุณผู้ชม ก็ตัดสินใจครับกลับบ้านเกิดดีกว่า มาเปิดร้านพิซซ่าสูตรของคุณแม่นะครับ ก็สร้างรายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปพบกับนางสาวลัญจกรจอมศรีหรือว่าคุณอีฟนะครับ อายุ สามสิบสอง ปีนะฮะ เธอคนนี้นะฮะ เป็นเจ้าของร้านพิซซ่ากูเม่โฮมเมดคิทเช่นนะครับ ก็กำลังรับออเดอร์ลูกค้าผ่านทางโทรศัพท์อยู่นะครับ เธอก็บอกว่าบางวันเนี่ยทำพิซซ่าส่งลูกค้าแทบไม่ทันเลยนะฮะ หักค่าใช้จ่ายแล้วจะมีรายได้หรือว่ากำไรเฉลี่ยอยู่ประมาณ สองพัน บาทต่อวันนะฮะ น่าไปทำไหมคุณพมณี
น่ามากค่ะ
อืมส่วนเหตุผลนะครับที่เธอกลับมาเปิดร้านพิซซ่าในรั้วบ้านของเธอเองก็เพราะว่าเกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับระลอกใหม่นี้แหละก็เลยตัดสินใจปิดกิจการร้านพิซซ่าที่เคยขายอยู่ที่ริมชายหาดกำมะลาอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับคุณแม่เนี่ยเคยเปิดมาร่วม สิบเก้า ปีแล้ว ตัดสินใจปิดร้านดีกว่านะกลับมาเปิดขายที่บ้านเกิดของตัวเองเนื่องจากว่าที่ภูเก็ตช่วงโควิด สิบเก้า ระบาดเนี่ยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะฮะซึ่งพิซซ่าที่เธอทำขายเนี่ยเธอบอกว่าเป็นสูตรของคุณแม่นะคุณแม่เนี่ยก็ได้สูตรมาจากเพื่อนชาวอิตาเลียนโดยตรงเลยนะฮะเพราะฉะนั้นสูตรพิซซ่าของคุณแม่ของเธอจะมีรสชาติที่อร่อยครบเครื่อง แป้งไม่บางจนเกินไปใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพแล้วก็ได้มาตรฐานนะครับมั่นใจได้เลยว่า รสชาติพิซซ่าของเธอไม่แพ้พิซซ่าแบรนด์อื่นเจ้าอื่นแน่ๆนะแบรนด์ดังแค่ไหนเธอก็พร้อมชนนะฮะ <laughs> ที่สำคัญพิซซ่าร้านนี้เออนี้น่าสนใจคุณพมณี
ค่ะ
เขาร่วมโครงการเราชนะแล้วก็คนละครึ่งอีกด้วย เอออันนี้ถือว่าถือว่าดีนะเพราะว่าเพิ่มยอดขายได้แน่ๆนะฮะ
ค่ะ
ทางด้านของคุณลัญจกรเนี่ยบอกว่า วันแรกที่เปิดนะขายได้ก็ไม่มากฮะสิบถาด หลังจากนั้นลูกค้าทดลองกินแล้วก็ติดใจครับกลับมาอุดหนุนกันอีกมากมายมีโปรโมชั่นด้วยนะคุณผู้ชมนะทุกวันพุธนะจะเพิ่มชีสให้กับลูกค้าแต่ว่าราคาเดิมเอออันนี้น่าสนใจกันเดี๋ยวเรารอสั่งกันวันพุธดีกว่านะเธอเปิดร้านวันแรกมีมีลูกค้ามาลองกินจนกลายเป็นลูกค้าประจำแล้วนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นจำนวนมากเลยสำหรับลูกค้าจนมีรายได้อย่างที่บอกไว้ว่าหักค่าใช้จ่ายแล้วก็อยู่ประมาณสัก สองพัน บาทต่อวันนะฮะ ส่วนมากก็ขายดีในช่วงของวันหยุดนะครับ บอกว่าแทบจะทำขายไม่ทันกันเลยทีเดียวนะครับโดยไม่คิดจะกลับไปเปิดร้านขายพิซซ่าที่ภูเก็ตอีกต่อไปแล้วครับอ่ารายได้ดีขนาดนี้ผมว่าก็ไม่ไปดีกว่านะภูเก็ตอยู่ที่นี่ดีกว่าค่าครองชีพต่ำอืม
ใช่ค่ะได้อยู่บ้านตัวเองด้วยใช่
ครับน้องยิปครับราคาถาดเล็กราคาเท่าไหร่ถาดถาดเท่าไหร่ครับ
ค่ะ พิซซ่านะคะถาดเล็กเนี่ยค่ะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็ถาดกลางอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เก้า นะคะ
อืม
แล้วก็ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ถ้าเป็นเมนูที่เป็นหน้าพิเศษที่มีเครื่องเยอะก็จะเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า และถ้าถ้าเพิ่มชีสเนี่ยก็จะบวกเพิ่มอีก
ครับ
ยี่สิบ บาท
ครับ
ค่ะ
อยากจะฝากอ่าผ่านทางสื่อว่าไงครับติดต่อได้ทางไหนช่องทางอะไรเบอร์โทรอะไร
ค่ะ
ครับ
ก็คืออ่าก็ฝากพิซซ่ากูเม่อ่ากูเม่พิซซ่าด้วยนะคะ เป็นพิซซ่าทำเองทำสดแป้งบางนะคะ
อืม
แล้วก็ทำสดใหม่ต่อวันต่อวัน
ครับ
นะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่เพจกูเม่อุดรนะคะ
อืม
หรือเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ หก สอง เก้า เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เก้า นะคะ
อืมดีสั่งทาง Grab ทางแพนด้าอะไรก็ได้
ใช่หรือสั่งทาง Grab Panda LINE MAN ได้หมดเลยค่ะ
ครับ
หรือจะสั่งผ่านทางร้านก็ได้แต่ว่าจะเป็นสองถาดส่งฟรีภายในตัวเมืองอุดรค่ะ
อืม ครับ โอเคไทยได้